ไม่เจ็บตัวแม่งไม่รู้สึก
ขอเสียงปรบมือต้อนรับทีมนักแสดงแก๊งเด็กผู้ชายนะครับ แจ็คเฉลิมพลอ๋องชนา เกตตีวรัตน์อ๊อฟอภิชาและหยกธีรนิตยธรรมเฮ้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 สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
แม่แม่ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึงครับ คือผมเชื่อว่าบางคนคุ้นหน้าคุ้นตาบางคนบอก ใช่เปล่าวะ คิดว่าใช่ แต่ก็ไม่ชัวร์ว่าใช่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆไล่ทีละคนเออในนี้เขาให้คุยกับน้องแจ็คก่อนน้องแจ็คด้วยเหรอ
ไอ้แจ็คอะไรพี่
เออเดี๋ยวแบบพี่เล็กน้องไม่สบายใจอะแจ็ค
เพราะว่าในที่นี้พารากอนเขาก็เรียกไอ้แจ็คถ่ายรูปกับกูหน่อย
โอเคเขาเอ็นดูไงด้วยความว่าเห็นแล้วแล้วรู้สึกสนิท
ใช่ครับพี่ ครับผม
น่าจะเป็นแจ็คน่าจะเป็นเหลือนักแสดงคนท้ายๆที่ยังใช้นามสกุลนี้และยังแบบติดตัวจนมาจนถึงทุกวันนี้ป่ะ
ผมพูดตรงเลยครับ ผมหากินกับแฟนฉันอยู่เรื่องเดียวครับ
ครับ คุณอยากพูดถึงอะไรกับการ ถ้าพูดถึงหนังแฟนฉัน คุณรู้สึกไงกับหนังเรื่องนี้
แม่มึงสีนมใหญ่
เอ้ยด่าคุณทำไมอ่ะ
ไม่ใช่เป็นเรื่องราวที่น่าจดจำครับพี่
อ๋อเป็นเป็นเป็นบทในหลอกในเรื่องต่อไปจะเป็นอ๋องมั่งอ๋องว่าได้ข่าวตอนนี้มีมีน้องแล้วมีลูกแล้ว กี่ขวบแล้วครับพี่อ๋อง
ก็คนโตอยู่ที่สามขวบ
ครับ
แล้วก็คนเล็กอยู่ขวบครึ่ง
สองคนด้วยนะ เออ ถือว่าแกร่งกับผมพี่มีคนเดียวพี่ยังแย่เลยตอนนี้อ๋องอ๋องมีความทรงจำอะไรถ้าพูดถึงแฟนฉันเนี่ยอ๋องอยากจะคิดหรือว่าอะไรที่มันแบบเด้งขึ้นมาเป็นอย่างแรกเลย
น่าจะเป็นฉากโอเยครับขี่จักรยาน